สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวคราวแวดวงบันเทิงกันนะคะ วันนี้เนี่ยก็จะมาพูดถึงหลังจากที่งาน Coachella เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เรียกได้ว่า งาน Coachella ที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นการแสดงของลิซ่านะคะ เป็นการโชว์เดี่ยวของลิซ่าในงาน Coachella ค่ะ ที่เรียกได้ว่าถูก แฟนๆทั่วโลกเนี่ยบอกว่าเป็นการแสดงเดี่ยวที่ดีที่สุด การแสดงหนึ่งเลยนะคะ คราวนี้เนี่ย ก็จะเห็นว่ามีรุ่นพี่ GD ค่ะนะคะ G Dragon ของเราเนี่ยก็ ได้มาสนับสนุนนะคะลิซ่าค่ะ ซึ่งเราก็รู้ว่าทั้งคู่เนี่ยนะคะ อยู่ค่าย YG ด้วยกันมา แล้วก็ทั้งคู่เนี่ยนะคะ ก็ เรียกได้ว่าสนับสนุนกันแบบน่ารักน่ารักตลอดนะคะ อย่าง GD เนี่ยก็ ทำการสนับสนุนลิซ่าโดยเข้าไปนะคะ กดไลค์ให้กับการแสดงเดี่ยวของลิซ่าแบบน่ารักมากๆเลยนะคะ แล้วก็ ก่อนหน้านี้เนี่ย G Dragon เนี่ยเคยแสดงความขอบคุณลิซ่าที่ลิซ่าเนี่ยเคยสอนเขาพูดภาษาไทยว่าขอบคุณค่ะด้วยนะคะ แล้วก็ต่อไปค่ะนะคะ เรื่องที่2นะคะ เป็นข่าวของนะคะ โรเซ่นะคะ หรือหลายคนเรียกว่าเจ๊แซงนะคะ โรเซ่เนี่ยนะคะ ตอนไปงาน Coachella เนี่ย เธอก็ไป support ทั้งลิซ่าแล้วก็เจนนี่นะคะ คราวนี้เนี่ยก็มีภาพหลุดออกมาค่ะ ว่าโรเซ่เนี่ยถูกจูบในงาน Coachella อะไรแบบนั้นนะคะทำให้เกิดข่าวหรือว่า เฮ้ย เธอกำลังเดทอยู่หรือเปล่า ซึ่งคลิปไวรัลที่เห็นเนี่ยนะคะ ก็ มีคนมาเฉลยค่ะ ว่านะคะ คนที่อยู่ใน ภาพในวิดีโอเนี่ยก็คือซามูเอลลิมนะคะเป็นเพื่อนของโรเซ่ไม่ใช่แฟนหนุ่มแต่อย่างใดนะคะ แล้วก็เรียกได้ว่าในคลิปวิดีโอเนี่ยที่เผยแพร่เนี่ยก็เห็นว่ามากัน3คนนะคะ ทั้ง3คนเนี่ยก็สนุกสนานร่วมกันนะคะ feel เพื่อนสาวอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งซามูเอลลิมเนี่ยก็อยู่ในคลิปก็เอวหวานเลยนะคะ แฟนคลับแห่มาเซลว่าน่าจะเป็นเพื่อนสนิทของโรเซ่แหละไม่น่าจะใช่แฟนอะไรแบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะเรื่องที่3ที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะคะ ใครที่คิดว่าชุดของลิซ่าที่แสดงโชว์บนเวทีใน Coachella 2025 เนี่ยเป็นแบบชุดที่มาจาก เขาเรียกว่าแรงบันดาลใจมาจากจระเข้หรือว่าเป็นแบบพวกไดโนเสาร์หรือว่าเป็นอะไรแบบนี้หรือเปล่านะคะอันนี้มาเฉลยแล้วค่ะทุกคน ชุดนี้เนี่ยได้รับแรงบันดาลใจมาจากอีกัวน่านั่นเองนะคะ ซึ่งนะคะ คนที่ออกแบบชุดนี้เนี่ยนะคะก็ บอกว่าเขาเปรียบลิซ่าเนี่ยว่าเป็นวายร้ายแห่งโลกสัตว์เลื้อยคลานค่ะ ที่ เรียกได้ว่าเป็นผู้แบบทรงอิทธิพลทรงพลังอะไรแบบนี้นะคะ เขาก็เลยออกแบบชุดนะคะสำหรับเป็น bodysuit โดยการทำชุดเนี่ยนะคะก็ จะใช้เทคโนโลยีนะคะ AI เข้ามาช่วยสร้างลวดลายเลขาคณิตสุดเฉียบด้วยนะคะ ซึ่งชุดนี้เนี่ยได้แรงบันดาลใจมาจากเกล็ดของสัตว์เลื้อยคลานนะคะ แล้วก็ มี เขาเรียกว่าแรงบันดาลใจมาจากอีกัวน่านะคะ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าพอมันขึ้นโชว์แล้วเนี่ย โอ้โห ลิซ่าใส่แล้วแบบ perfect มากสวยมากนะคะ ดูแบบว่าทรงพลังมากๆเลยค่ะชุดนี้นะคะ ชุดต่อไปค่ะ เรื่องต่อไปนะคะ ในงาน Coachella เหมือนกันค่ะทุกคนเราจะเห็นนะคะ มีคนแอบตาดีค่ะ เห็น ภาพพักหน้าจอของน้องลิซ่าของเรานะคะ ในช่วงที่ลิซ่าเนี่ยไป ร่วมเชียร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับนะคะเจนนี่นะคะ ร่วมกันกับโรเซ่นั่นเองค่ะ เธอเนี่ยก็เต้นอยู่กับโรเซ่นะคะ โอ้โห โชว์นู่นโชว์นี่แบบว่า เขาเรียกว่ามีความสุขมากๆเลยที่ได้ดูโชว์ของเจนนี่ แล้วก็มีคนตาดีแอบไปเห็นภาพพักหน้าจอของน้องลิซ่าค่ะว่าเป็นภาพของคุณเฟเดริกนะคะ นั่นก็คือ ทำให้แฟนคลับเนี่ยเข้ามาแห่แซวกันยกใหญ่เลยค่ะทุกคนว่าโอ้โหเนี่ยพบคนคลั่งรักแล้ว1อัตรานะคะ และที่ยิ่งไปกว่านั้นก็คือมีคนเข้ามากระซิบค่ะ ซึ่ง เขาบอกว่านะคะ ไม่ใช่แค่น้องลิซ่านะคะที่คลั่งรัก เพราะว่าคุณเฟเดริกเองเนี่ยก็คลั่งรักลิซ่าไม่แพ้กันเลยนะคะ ภาพพักหน้าจอของคุณเฟเดริกเนี่ยก็เป็นภาพของน้องลิซ่าตัวเบิ่มเทิมเลยอะไรประมาณนี้นั่นเองนะคะ คือแฟนคลับเนี่ยต่างเข้าไป แห่แซวชมความน่ารักของน้องลิซ่าแล้วก็คุณเฟเดริกกันนะคะ ยังไงเนี่ยพวกเราก็ เรียกได้ว่าเป็นกำลังใจให้กับน้องลิซ่านะคะ ไม่ว่าน้องจะทำอะไร เราก็พร้อมที่จะ support น้องไปตลอดนั่นเองนะคะ แล้วก็ฝากทุกคนเนี่ยเป็นกำลังใจให้กับสาวๆวง Blackpink ทุกคนด้วยนะคะ ฝากชมทั้งผลงานเดี่ยวของแต่ละคนแล้วก็ ผลงาน กลุ่มนะคะที่หลายๆคนรู้ว่าจะมีการ comeback นะคะ เกิดขึ้นของวง Blackpink ยังไงฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ